สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ ในรายการท่องเที่ยววิถีคนกรุงนะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับพลอยนะคะ วันนี้ที่แรกที่เราจะพาไปเลยก็คือศาลหลักเมืองนั่นเองตามมาเลยค่ะ ศาลหลักเมือง กรุงเทพมหานคร ที่ตั้งบริเวณมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของท้องสนามหลวง ตรงข้ามพระบรมมหาราชวัง ถนนหลักเมือง แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร
ค่ะหลังจากที่เราได้เดินชมศาลหลักเมืองกันไปแล้วนะคะเราก็รู้สึกว่ามันร้อนมากเลยเนาะ
ใช่ มันร้อนมากค่ะ พอร้อนปุ๊บเท่านั้น เราก็เลยเดินหาอะไรกินค่ะ แล้วเราก็เจอเป็นร้านกาแฟเล็กๆ น่ารักน่ารักแห่งหนึ่งเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงตามมาเลย
ตามมาเลย
หลังจากที่เราเสร็จกิจการกินนะคะ จากศาลหลักเมืองแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาต่อที่ที่ที่ 2 เลยคือที่ไหนคะ
วัดพระแก้วค่ะ
ไปตามเรามาเลย
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดพระแก้วนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพ.ศ. 2325 แล้วเสร็จในปี พ.ศ. 2421 เป็นวัดที่สร้างขึ้นในเขตพระบรมมหาราชวัง ตามแบบวัดพระศรี
เอาละค่ะ เราก็ได้เข้ามาอยู่ข้างในวัดพระแก้วกันแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะเข้าไปดูอุโบสถข้างในวัดพระแก้วกันไป
หลังจากที่เรานะคะได้ไปเพลิดเพลินกับความสวยงามของวัดพระแก้วแล้วเนี่ยที่ต่อไปที่เราจะมานั่นก็คือ
ท่ามหาราชค่ะ
เป็นที่ที่3นั่นเองไปดูกันเลย
ท่ามหาราช จุดนัดพบแห่งใหม่ของไลฟ์สไตล์บนถนนมหาราช ตั้งอยู่บนเกาะรัตนโกสินทร์ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งถือเป็นจุดกำเนิดของกรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว อุดมไปด้วยศิล
ค่ะวันนี้นะคะก็พบกันไปแล้วในที่ที่เราพาเที่ยวทั้งหมด3ที่ด้วยกันนั่นเอง สนุกไหมคะ
ค่ะ สนุกมากเลยแล้วถ้าใครอยากที่จะ มาเดินชิลแบบเราได้นะคะอยากมาเที่ยวเราก็สามารถมาได้เลยที่กรุงเทพใกล้ๆนี่เอง
โอเคงั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกับเราได้ใหม่ในทริปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ